ชิว มุกหน้าเกาหลี เออ ว้ายอีดอกของเขาอะไรอ่ะ เป็นดังเงือกนะไม่ใช่ปลาย่างน้ำใจงัดขึ้น อ๋อ ชุบสองสยองขวัญไหมล่ะสามเลยสามสยองขวัญว่าเอาเลยนั่นแหละอ้า อ้า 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 เป็นไงล่ะ เป็นแนนโนเวอร์จิ้มหอย โอเค โอ้โหอ๋ออยู่ในน้ำแสนเหนื่อย ฝันไม่เคยคลาย อยากแอดอุ่นกลายแนบสายวับวาว ผู้คนบนดิน จะต้องเข้าใจ และไม่มัว รีบมาแล้วอีดอกทอง พวกเรามีจิม ไม่ได้มีกระจูอยากเปลี่ยนเป็น สาย ได้เราจะไปไหนฉันจะตามหล่อนไป มึงจะไปไหนกูจะฆ่ามึงให้ได้เลยมาทำไมอีดอกทองเอือโดนบอกแล้วก็ตาย